ขนมละมุดยักษ์ จืดเนาะ บ่แซ่บคือละมุดบ้านเราดอก <laughs> สามทุ่ม <sighs> ข้อยเมื่อย สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ แชทมาคุยกันได้นะคะ มาแชทมาคุยกันนำเด้อค่ะเด้อ โอ๊ยแน่นท้อง ไปแล้ว เขาเจ้าไปละ เสียงอะไรอะ เออ เฮ้ย แน่นท้อง ปะปะทูเราไป เปิดพัดลมห้องนี้ดีกว่า มานี่มานี่มานี่ ย้ายที่ เออ มาลูกหล่ะ โอ้ย สวัสดีสองท่านค่ะ ย้ายที่นั่ง ขอต้อนรับเข้าสู่แชทสดอย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัว สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ อุ้ยคอดิฉันเหรอเนี่ย <laughs> เป็นเหนียงเลย โอ้ยตายแล้ว คอเป็นเหนียงเลย เออ เมียดี มื้อนี้ไปหาหน่อไม้มาเมียเมีย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีสองท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีสี่ท่านค่ะ อุ้ยดีใจจังเลยมีคนเข้ามา <laughs> โอ้ยเหนียงเหนียงเหนียง สวัสดีสี่ท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากให้คนแชทมาคุยจังเลย สวัสดีสี่ท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มื้อนี้ไปหาหน่อไม้มาเมียเมีย ไปหาอยู่สวนเจ้าของนั่นล่ะวะ <laughs> มันเมื่อย สวัสดีสองท่านค่ะ สวัสดีสองท่านค่ะ สองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ไปเบิดละหั่นนี่ โอ้ย เก่า เก่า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  สวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยหาย เจ้ากระไดเนาะพ่อใหญ่หัน อืม เกาพุงให้อะเกาพุงเกาพุง หมาก็พ่อหมาหันนี่ สวัสดีค่ะ ฝากกด <laughs> ว่าจะให้เกาตลอดไม่ได้นะปะโถฮะ เฮ้ย หมาพี่บ้า อืม เดี๋ยวแม่แชร์ก่อน แม่แชร์ก่อน แม่แชร์ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ โอ้ยโน อ่ะมา มา ขึ้นมา อืม มา นั่งไล่น้ำกันลูกหล่ะ <laughs> มาเหม็น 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 อืม มาเหม็น มาเหม็นแล้ว มาเหม็นแล้ว อ่ะ ได้เห็นไหม มอง มอง มองโทรศัพท์สิลูก สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ ขอบคุณที่เข้ามานะคะ ถึงของหล่นใส่หัวนะลูก สวัสดี ดีดีดี สวัสดีให้ถูกหวยทุกคน หืม พ่อใหญ่หาน้อย พ่อใหญ่หาน้อยน้อย จูจูจีจูจีจูจีง่วงนอนละสิเราฮะ เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกอีก รอแป๊บหนึ่ง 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 สวัสดีศูนย์ท่านค่ะ <laughs> สวัสดีศูนย์ท่านค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สงสารคนแก่ๆด้วยค่ะ <laughs> ไปซะแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตั้งเป็นอัตโนมัติเลยดีไหม <laughs> สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ จิ้งเจาะจิ้งเจาะจิ้งจิ่งเจาะจิ้งเจาะจิ้งเจาะจิ้งจิ่ง ติ่งลิงติงลิงติ่งลิงติง มาหัน หันกลับ กลับโทรศัพท์ไปให้ ปะทูเลยก่อน อ่า ปะทู ง่วงเหรอลูก เนี่ยเราไลฟ์สดกันดีกว่า <laughs> เอาว่ายนอนว่ายอีกโอ้ยตายแล้วลูกฉัน เจอปะทู ง่วงเหรอลูก เดี๋ยวค่อยง่วง เดี๋ยวค่อยง่วงเนาะ อ่ะนอนไปนอนไปนอนไป นอนไป อืมอ่ะเกาคางเกาคาง แม่น้อย งงงงงงอยงอยหงิงงอยงอยงอยหงิง ติ่งลิงติงลิงติงลิงติง ลิงตกสางละหางสั้นจริงดิ่ง เต็งเล่งเต็งเล่งเต็งเล่งเต็ง ไปละบ่เหรอ พอแล้วเนาะเมีย สิบเอ็ดนาทีก็พอแล้ว สิ้นสุด